สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยวันที่ 2 เดือน 5 2565 นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ในหวยฮานอยวันนี้นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะสาวอรขอบคุณเลยนะคะพี่พี่ FC นะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกๆเม้นต์ด้วยนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะสาวอรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ให้ใบหลุดนะคะ เข้าแค่ตัวฟันเนาะตัวเด่นนะคะ ฟันที่ 8 นะคะ เมื่อวาน ก็เข้า 87 นะคะ แล้วก็ 98 เนาะสำหรับในรอบ VIP แล้วก็รอบเฉพาะกิจนะคะ ก็เข้าแค่ตัวเด่นนะคะ แต่ตัวเจาะไม่เข้านะคะกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะสาวอรก็มีคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ ในวันนี้นะคะสาวอรให้เด่นที่ 3 นะคะ แล้วก็ 0 ฟัน 0 นะคะ สำหรับชุดเน้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน 07 08 86 87 อันนี้คือชุดเน้นนะคะสำหรับชุดกันก็จะมี 75 71 72 74 นะคะสำหรับแนวทางในวันนี้นะคะ 3 ตัวก็จะมี 0 7 8 7 3 9 7 8 0 นะคะสำหรับแนวทางชุดโค้งสุดท้ายฮานอยวันนี้นะคะ สำหรับตัวเน้นนะคะก็จะมี 07 08 ในชุดเน้นนะคะ ในชุดกันก็จะเป็น 75 74 ขอเพิ่ม ชุดกันไว้นะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะ 03 ถ้าใครชื่นชอบตัวไหนก็ลองหยิบจับไปพิจารณาดูได้นะคะ เพราะสาวอรก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ ก็เน้นให้เป็นตัวที่ชอบนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะ ก็สามารถจับตัวเด่นหรือว่าจับตัวอื่นไปพิจารณาได้นะคะ ในคู่อื่นก็ถ้าชื่นชอบก็ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมแนวทางหวยฮานอยชุดโค้งสุดท้ายวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ขอให้ปังๆตั้งแต่รัฐบาลไทยถึงฮานอยเลยนะคะ วันนี้เนาะ ฝากพี่ๆ FC เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ สำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยแล้วก็ฮานอยวันนี้นะคะ ขอให้โชคดีปังๆนะคะ ขอให้พี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆปังๆเลยนะคะ ขอให้มาในตัวที่สาวออนเน้นให้นะคะ ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ฮานอยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ